สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศหมอกควันนะครับ ที่สวนไร่นา สวนผสมของครูเกษตรพอเพียง เพียงพอห้วยแก้งนะครับ ข้างๆ ร่องไส้ไก่ มาดูผลไม้ที่เราปลูกไว้ โอ้โห ท้องฟ้ามันมืดมันครึ้มเลย เต็มไปด้วยหมอกควันฟุ้งเลยเนี่ย ขณะนี้เวลา 5 โมง 46 แล้วเนี่ย เต็มไปด้วยหมอกคลุ้งเลย หายใจยากลำบากมาก หมอกควัน พิษจากควันที่คนเผาใบไม้ เผาป่า มีแต่หมอกควันคลุ้งเลยนะ นี่นะครับ โทษธรรมชาติลงโทษละ ทำให้เราหายใจติดขัดอึดอัด หายใจไม่คล่อง เป็นไข้เป็นหวัด การมีภูมิบกพร่องในร่างกาย เกิดโรคหืดโรคหอบตามมานะครับ อย่างเงี้ย หมอกคลุ้งเลย ช่วงนี้เป็นมาอย่างนี้ตั้งเกือบเดือนแล้วเนี่ย ตั้งแต่เดือนมีนาคม มาเดี๋ยวนี้เมษา จะกลางเมษา จะเข้าสงกรานต์แล้วยังเต็มไปด้วยหมอกควัน ไม่ไปไหนเลยหมอกควันเนี่ย โอ้โห หมอกคลุ้งเลย แย่เลย ที่เกิดจากการเผาใบไม้เผาป่ากัน เลยธรรมชาติลงโทษเสียเลย ขอร้องหยุดเผาป่าเผาบ้าน เผาใบไม้แห้งกันนะครับ ให้มันพ้นช่วงวิกฤตช่วงหลังเมษายนสงกรานต์ไปก่อน เข้าต้นฤดูฝนค่อยว่ากันนะครับ ขอร้องกันหน่อยนะครับ